ส่วนนี้ก็จะสอนถึงการ zoom in zoom out ในส่วนของคลิปวิดีโอที่มีความละเอียดเท่ากับความละเอียดของคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการจับภาพหน้าจอมา เริ่มต้นกันที่ นำเข้าคลิปวิดีโอก่อน เมื่อเราจะเพิ่มเข้าไปในไทม์ไลน์มันก็จะมีกรอบ เราก็เลือกไปที่ Recording Dimension ซึ่งจะมีความละเอียดเท่ากับ ความละเอียดของคลิปที่เราจับภาพมา อย่างเช่นความละเอียดเท่านี้ก็เหมาะสำหรับการ ทำเป็นภาพหรือว่าคลิป HD ใน YouTube แต่ว่าใน YouTube นั้นบางทีในการแสดงภาพเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กไป เราต้องการจะ Zoom ให้ผู้ชมนั้นได้เห็น ในส่วนที่เราต้องการจะเน้น มันก็จะทำให้ภาพนั้นดูชัดขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้น ในการทำนั้นก็ ให้เลือก โดยการคลิกไปที่ Playhead เลื่อน Playhead ไปยังที่ต้องการหรือว่า กดปุ่ม Play ก็ได้ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจนถึง ส่วนที่เราต้องการจะเน้น อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ผมจะเน้นไปที่รายการเพลงนี้ คือจะให้ผู้ชมเห็นว่ารายการเพลงต่างๆนั้นมีเพลงอะไรหรือว่าเมาส์จะไปคลิกตรงไหน เมื่อเราเลื่อน Playhead มายังจุดที่ต้องการหรือ กดปุ่ม Play มายังจุดที่ต้องการ ให้เรากดไปที่ Zoom and Pan กรอบนี้ ก็คือส่วนที่จะ แสดงภาพในวิดีโอที่เราจะส่งออก ส่วนทางด้านขวานี้ก็คือหน้าต่าง Preview ถ้าเราต้องการจะเน้นมันก็จะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือป้อนเป็นสเกล เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เช่น 100% 50% หรือว่า 150 200 แล้วแต่ อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เรา ลาก มุมของกรอบการ Zoom เห็นไหมคือเราเลือกลาก หรือว่าปรับขนาดของกรอบในการ Zoom ส่วนทางด้านขวานั้นก็จะแสดงตัวอย่างของการ Zoom ภาพ ในการดูภาพรวมของคลิปวิดีโอที่เราจะทำการตัดต่อนั้นให้ดูทางด้านซ้าย เพราะว่ามันจะมีภาพขนาดเต็มทั้งหมดแล้วก็ส่วนที่เราจะเน้น ในส่วนของ Zoom นี้ก็คือ ส่วนของภาพที่จะแสดงไปยังคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการส่งออกหรือว่าตัดต่อเสร็จแล้ว และนี่ก็คือ การแสดงตัวอย่างของการ Zoom ที่จะแสดงภาพในกรอบที่เรา Zoom อยู่นี้ ในการ Zoom นั้นเราก็สามารถที่จะ ย่อขยายได้ โดยการ ลากจุดของกรอบ Zoom ที่ต้องการ จากนั้นเราก็ลากไปยังจุดที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านซ้ายด้านขวาหรือว่ากึ่งกลาง เมื่อเราเข้าใจในส่วนของตรงนี้เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ สเกลหรือว่าตัวเลือกอื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่เราอาจจะใช้ป้อนเพื่อ กำหนดค่าคงที่ในการขยาย อย่างเช่นผมต้องการจะขยาย 150 ผมก็ใส่แล้วก็กด Enter ไป ภาพนั้นก็จะขยาย 150% ด้านบน ให้เราดูที่ในต่าง Preview ว่ามัน ตรงกับที่เราต้องการไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ ลากกรอบของ Zoom ไปวางยังจุดที่ต้องการ หรือถ้าดูแล้วมันยังไม่ ชัดเจนเราก็อาจจะ Zoom เข้าไปอีกก็ได้ แล้วก็ลากกรอบไปยังจุดที่ต้องการ อันนี้ก็คือการปรับ จำนวนเปอร์เซ็นต์ของการขยายภาพ ในส่วนของ duration นี้ก็คือ ระยะเวลาที่จะมีการ Zoom อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็น 1 วินาที ให้ลองสังเกตดู โดย ถอย playhead ไปหน่อย แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม play หรือกดคันเคาะก็ได้ หรือว่า space bar
ตัดต่อเสียง ในที่นี้ผมจะ
จะเห็นว่ามีการ Zoom วืดเข้ามาเร็ว หากต้องการจะให้มัน Zoom ช้าๆ เราก็คลิกไปที่ ตัวนี้ ก็คือคลิกไปที่ keyframe จากนั้นเราก็เลื่อน ตัวนี้ไปยัง จุดที่เราต้องการก็คือทดสอบดูว่า เร็วหรือว่าช้า ตามที่เราต้องการหรือไม่
มาเข้าสู่ขั้นตอนการตัดต่อเสียง ในที่นี้ผมจะ ตัดต่อเสียง
ต่อไปก็จะเป็น สำหรับกรณีที่ต้องการจะมาจัดการกับตัว keyframe เพื่อปรับแต่งตัวเลือกก็คลิกมาที่ keyframe ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดกรอบต่างๆได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ รักษาอัตราส่วนของกรอบ ว่าให้มีอัตราส่วนเท่าเดิมไหม ในส่วนนี้ ทิวตัวนี้ก็ใช้ในการ บิดภาพ ตัวนี้ก็จะเป็น 0.0 อยู่ ให้เราสังเกตทางหน้าต่าง Preview เมื่อเรา สไลด์ซ้ายขวา ถามว่าตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรก็คืออย่างเช่น การ Zoom แบบนี้ มันอาจจะเห็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการขยาย มันจะเห็นภาพแบบตะแคงตะแคงซึ่งมันจะได้มุมมองอีกมิติ ที่ไม่ค่อยมีใครก็ทำบ่อยนัก เราอาจจะเห็นในรายการโทรทัศน์แต่ว่าในการทำคลิปจริงๆนั้นไม่ค่อยมีใครเขานิยมทำหรือว่าไม่มีใครคิดที่จะทำเราก็อาจจะสร้างมุมมองแปลกๆใหม่ๆให้กับเราได้ในการ บิด ตัวการแสดงผลตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ ให้มีการ zoom in zoom out หรือว่าเป็น Smart Focus โดยอัตโนมัติเมื่อมีการเพิ่มคลิปเข้ามานี้ก็จะเหมาะสำหรับในกรณีที่ มีการเพิ่มคลิปเข้ามาแล้วก็เลือก Edit Dimension ที่มีขนาดเล็กกว่าความละเอียดของวิดีโอที่เราได้ทำการจับภาพมา ต่อไปก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง สมมุติว่าเราต้องการจะ ขยายหรือว่า zoom in zoom out ไปยังส่วนอื่นก็ทำได้ง่ายๆ ก็คือเลื่อนหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆ จากนั้นให้เราสังเกต ที่ทางด้านซ้าย ว่าเราจะทำการเน้นบริเวณไหน อย่างเช่นเมื่อมาถึง ตรงจุดนี้อาจจะต้องการให้แสดงภาพรวมของคลิปวิดีโอทั้งหมด เราก็ทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นการยกเลิกการ zoom in zoom out อะไรทั้งหมดก็คือจะให้มีขนาดคงเดิม ตอนนี้คลิปก็จะเป็นขนาดคงเดิม ก็คือจะต้องการจะให้แสดงภาพรวมของ หน้าต่างวิดีโอทั้งหมด
โปรแกรม Audacity จากนั้นก็ทำการขยาย
คราวนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆหากต้องการจะทำ zoom in zoom out อีก เมื่อไปยังจุดที่ต้องการจะเน้น เราก็หยุด วิดีโอ จากนั้นก็ ไปที่บริเวณนี้ จากนั้นก็ ย่อขยายขอบที่ต้องการ จะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ อันนี้จะวิธีนี้จะทำให้เราตัดต่อวิดีโอได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ zoom in zoom out ได้อย่างง่ายๆเลย โดยการหยุดแล้วก็ ย่อขยายขอบตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะทำแบบหลายๆอย่างให้ดู
เพื่อ ค้นหา ช่วงที่เรา ต้องการ จากนั้นก็ลองเปิดฟังก่อน เพื่อหาจุดที่ต้องการจะนำมาตัดต่อ
จะเห็นว่าช่วงที่ผมคลิกปุ่มนี้หรือว่าขยายย่อกรอบ zoom in zoom out ตรงนี้ ด้านล่างก็จะมีการสร้าง keyframe ให้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราต้องการจะปรับในส่วนของการระยะเวลาในการ zoom in zoom out ก็มาปรับที่ duration เดี๋ยวก็จะมาดูกันถึง จุดที่ได้มีการ zoom in zoom out
โปรแกรม Audacity จากนั้นก็ทำการขยาย เพื่อ ค้นหา ช่วงที่เราต้องการ จากนั้นก็ลองเปิดฟังก่อน เพื่อหาจุดที่ต้องการจะนำมาตัดต่อ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการ zoom in zoom out